ตรงสอง target สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเชิงเชิง concept เป็นเชิงวิธีการนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะ บรรลุ target ห้าอันแรกนั้นได้นะครับ ผมพูดรวบเลยนะ ก็คือเขาจะมีหนึ่ง หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี นะครับ หนึ่ง เอ เนี่ยก็คือสาระก็คือบอกว่าจะต้องกระจายทรัพยากรอย่างเพียงพอนะครับ ด้วยวิธีการที่คาดการได้ นะครับ อืม ก็คือ ผมผมเอาสมองผมออกจากการเมืองไทยไม่ได้นะ คือไอ้คำว่าด้วยวิธีการที่คาดการได้ก็หมายความว่าเวลาคุณพูดออกไปว่าต้องทำอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่นึกออกไหมครับ ไม่ใช่ว่าบอกว่า อืม ไปหาวิธีการมาสิ ว่าทำยังไงถึงจะไม่เห็นคนมานอนตายข้างถนนอีกอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าสั่งแบบนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่วิธีการที่คาดการได้อันนั้นมันเป็นแบบ เหมือนถุยๆออกมานะครับ ไม่ ไม่ได้โชว์วิสัยทัศน์หรือความสามารถของความเป็นผู้นำเลยนะครับ อืมอันนี้เขาบอกว่าต้องกระจายทรัพยากรอย่างเพียงพอนะครับ ด้วยวิธีการที่คาดการได้นะครับ ไปยังประเทศด้อยพัฒนานะครับ และกำลังพัฒนา เมื่อกี้เขาเห็นแล้วเนาะเขาใช้คำว่า least developed country นะครับ ไม่ใช่ underdeveloped country เพื่อที่จะได้จัดทำพวกโปรแกรมนะครับ แล้วก็นโยบายนะครับ กำจัดความจนในทุกมิตินะครับ โปรแกรมเนี่ยมันก็อาจจะภาษาไทยก็อาจจะเป็นเรื่องโครงการอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ โดยเฉพาะอันนี้เขาเหมือนเขาเน้น ผมจำไม่ได้แล้วผมโน้ตออกมาแบบนี้แปลว่าเขาเน้นแหละเขาเน้นในแง่ของเงินแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ส่วน target หนึ่ง บี นะครับ อันนี้พูดเรื่องสร้างกรอบนโยบายที่เหมาะสมนะครับ ทั้งในระดับประเทศภูมิภาค ภูมิภาคนี่เขาใช้คำว่า region นะครับ แล้วก็ระหว่างประเทศคือ international นะครับ โดยให้คำนึงถึงเรื่อง โดยให้คำนึงถึงคนจนก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่า poor หรือคำว่า vulnerable นะครับ คำว่า vulnerable ก็คือคนที่ เสี่ยงที่จะได้รับ อันตรายก่อนคนอื่นเขาอะนะครับ อันนี้เรียกว่า vulnerable นะครับ ถ้าถ้าในแง่ของโควิดเนี่ยคำว่า vulnerable people นี่ก็จะหมายถึง คนที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากกว่าคนอื่นนะ เช่น หมอพยาบาลด่านหน้า เช่น คนที่มีอาชีพ ขับรถขนส่งสาธารณะ คนที่เป็นไรเดอร์นะพวกนี้จะเรียกว่าเป็น vulnerable นะครับ อันนี้อันนี้เหมือนพูดพูดให้ฟังว่า sense ของคำว่า vulnerable คืออะไรนะครับ อย่างเรื่องที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเป็นเป็นเรื่อง poverty ใช่ไหม vulnerable ก็หมายถึงคนที่จนน่ะที่มีรายได้ต่ำคนอื่นเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ให้คำนึงถึงในแง่ของ gender sensitive ด้วยนะครับ อันนี้ก็ก็เหมือนเป็นประเด็นหลักของสหประชาชาติอยู่แล้วนะเขาเขาเขาเป็นเรื่องสิทธิสตรีเรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ลงทุนในการกำจัดความยากจนนะครับแล้วเขาพูดเรื่องนโยบายนะครับ ที่เน้นคนที่เดือดร้อนก่อนนะครับสองกลุ่มนี้ ถ้าย้อนไป หนึ่ง เอ ก็คือต้องมีมีวิธีการที่จับต้องได้นะครับ ว่าจะกระจายทรัพยากรยังไงนะครับ ก็จะได้เนี่ยมีโปรแกรมนโยบายที่เหมาะสมนะครับ ในการส่งความช่วยเหลือไปยังประเทศที่วิกฤตกว่าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะลองไปดูวิดีโอนะครับ
The means of implementation are target one point A is to ensure significant mobilization of resources from a variety of sources, including through enhanced development cooperation, in order to provide adequate and predictable means for developing countries, in particular least developed countries, to implement programs and policies to end poverty in all its dimensions. And target one point B is to create sound policy frameworks at the national, regional, and international levels based on pro-poor and gender-sensitive development strategies to support accelerated investment in poverty eradication actions. As you can see, the means of implementation targets in the poverty goal are very much focused on the policy approach that's taken, ensuring that it's pro-poor and gender-sensitive, and the financial resources needed to lift people out of poverty. And it mentions specifically aid. So again, those enabling pieces that are needed to make progress on this goal. So with that, I'm going to summarize and close out. You can see that there is so much in just even one goal, and it covers such a wide range of topics related to eliminating that goal. And this is why there's so much detail in this agenda. So let me summarize S D G one before we close out for today.
ก็อืมเขาบอกว่าเอ่อ target หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี เนี่ยโฟกัสไปที่ policy นะครับ เน้นมาที่นโยบายซะซะเป็นหลักนะครับ ก็เลยตั้งคำถามทดไว้ก่อนนะว่าแล้วไอ้ target ส่วนที่เป็น means of implementation ใน goal อื่นๆนะมันจะเป็นนโยบายหรือว่ามันจะเป็นวิธีการที่แบบจับต้องได้ในเชิงปฏิบัติเลยหรือเปล่านี่ก็ช่วยช่วยจำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเวลาเราไปดู goal ที่สองที่สามต่อเนี่ย ไอตอนที่มาดู target กลุ่มที่เป็น means of implementation เนี่ยมันเป็นโทนไหน เป็นโทนนโยบายหรือเป็นโทนแบบ practical อ่ะคือเป็นเป็นวิธีการที่เชิงปฏิบัติจับต้องได้เลยนะครับ ส่วน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว ตัว เอ่อ target ทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ